สวัสดีครับจากร้านเมเล็กครับผมวันนี้จะมารีวิว Keyless นะครับผมติดตั้งใน Thairung นะครับผม Transformer นะครับผม ลูกค้าสามารถอัปเกรด LCD ได้นะครับผมแล้วก็ หน้าจอ LCD แล้วก็จากแอปมือถือนะครับผม ต่อมานะครับผมเรามาดูฟังก์ชันของสมาร์ทโฟนบ้างนะครับผมอันนี้คือหน้าตาของสมาร์ทโฟนนะครับผม มีปุ่มสตาร์ทนะครับผมล็อกคลายล็อกนะครับเปิดฝาท้ายนะครับผม แล้วก็ GPS Record นะครับผมมอนิเตอร์และ alarm นะครับผม เราจะมาดูการสั่ง ล็อกนะครับผม กดล็อกครับผม อันนี้รถล็อกแล้วนะครับผม นะครับ กดคลายล็อกครับผม นะครับอันนี้เราคลายล็อกแล้วนะครับผม สำหรับฟังก์ชันต่อมานะครับผมจะกดสั่งสตาร์ทนะครับผม สังเกตที่ไฟนะครับผม ไฟติดแล้วนะครับผม อันนี้รถได้ทำการสตาร์ทแล้วนะครับผม นะครับ เราจะมาสั่งดับที่ตัวแอปเหมือนกันนะครับผม นะครับกดสั่งดับนะครับผม รถได้ทำการดับแล้วนะครับผมนะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับผมเราจะสั่งสตาร์ทด้วยแอปนะครับผม และดับด้วย Remote LCD นะครับผม ตอนนี้กดสั่งสตาร์ทนะครับผม สังเกตที่ไฟนะครับผมไฟติดแล้วนะครับผม รถสตาร์ทนะครับ รถสตาร์ทเสร็จแล้วนะครับผม ต่อมาครับผม เราจะมาดับด้วยหน้าจอ LCD นะครับผม กดดับนะครับผม รถได้ทำการดับแล้วนะครับผม เรามาดูฟังก์ชันต่อมานะครับผมผมจะในขณะที่รถสตาร์ทอยู่นะครับผม ผมจะกดล็อกรถนะครับผม สังเกตที่ตัวแป้นนะครับผม กดล็อกครับผม ครับผมกด คลายล็อกครับผม นะครับผม ครับอันนี้เราสามารถ เพิ่มความสะดวกสบายได้นะครับผมในขณะที่เราสตาร์ทรถอยู่นะครับเปิดแอร์ให้ผู้โดยสารนั่งได้นะครับผม ครับเรามาดูฟังก์ชันแรกนะครับผมเดินเข้ารถรถคลายล็อกเดินออกนอกรถรถล็อกนะครับ หูกระจกกลางแสดงว่ารถคลายล็อกนะครับผม ต่อมาเราจะเดินออกนอกรถนะครับผม อันนี้รถล็อกแล้วนะครับผม ฟังก์ชันต่อมานะครับผมเราจะสั่งสตาร์ทรถนะครับผมด้วยรีโมทนะครับผม กดสั่งสตาร์ทนะครับผม สังเกตที่ไฟนะครับผม นะครับตอนนี้ไฟติดแล้วนะครับผม รถทำการสตาร์ทแล้วนะครับผมนะครับในขณะที่รถสตาร์ทนะครับผมประตูก็จะล็อกนะครับผม ครับต่อมาเราจะดับนะครับผม เราจะกดสั่งดับนะครับ รถได้ทำการดับแล้วนะครับผม สำหรับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเราจะสตาร์ทรถด้วยรีโมทนะครับผมและดับด้วยปุ่มนะครับผม เราจะกดสั่งสตาร์ทนะครับผม อันนี้รถได้ทำการสตาร์ทแล้วนะครับผมเราจะไปดับที่ปุ่มนะครับผม เดินเข้ารถมาครับผม รถคลายล็อกนะครับผม นะครับ วิธีการดับนะครับผมเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทได้เลยครับผม อันนี้เราเข้ารถมาแล้วนะครับเหยียบเบรกนะครับผม กดปุ่มสตาร์ทนะครับผม รถจะทำการดับนะครับผม ฟังก์ชันต่อมานะครับผมเราจะมาดูวิธีการใช้ปุ่มสตาร์ทนะครับผม กดหนึ่งทีครับผม นะครับจะเป็นปุ่ม จะเป็นไฟ ACC นะครับผม ครับกดอีกหนึ่งทีครับผม จะเป็นไฟ on หน้าปัดทำงานวิทยุทำงานนะครับผม นะครับ กดอีกหนึ่งทีจะเป็นดับนะครับผม จะเป็นดับนะครับผมนะครับ วิธีการสตาร์ทนะครับผม เหยียบเบรกนะครับกดที่ปุ่มสตาร์ทได้เลยครับผม อันนี้เราทำการสตาร์ทแล้วนะครับผม วิธีการดับครับผมเหมือนกันครับผมเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับผม นะครับ ครับสำหรับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเรามาดูวิธีการใช้ปุ่มนะครับผมในขณะที่รถสตาร์ทนะครับผม จะสตาร์ทรถนะครับผม อันนี้รถสตาร์ทแล้วนะครับผม ในขณะที่รถสตาร์ทนะครับผม เราสามารถ นะครับกดที่รีโมทล็อกคลายล็อกได้เลยนะครับผม เดี๋ยวกดล็อกนะครับผม เดี๋ยวกดล็อกเลื่อนมาที่หน้าล็อกครับผมกดล็อกครับ นะครับกดคลายล็อกครับผม สังเกตที่ตัวประตูนะครับผม อันนี้จะกดล็อกนะครับผม กดคลายล็อกครับผม ครับผมนะฟังก์ชันนี้เหมาะสำหรับการ ให้ผู้โดยสารนะครับผม ที่มาด้วยกันนั่งตากแอร์นะครับ แล้วเราสามารถลงไปทำธุระได้นะครับ โดยการล็อกรถนะ โดยการล็อกรถนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลงรถนะครับผม เมื่อลงรถมาแล้วนะครับผม กดล็อกได้เลยนะครับผม กดล็อกรถนะครับผม อันนี้รถล็อกอยู่นะครับผม เราสามารถลงไปทำธุระได้เลยครับผม เมื่อเราทำธุระเสร็จนะครับผมเราสามารถเดินเข้ารถนะครับผม โดยการกดคลายล็อกนะครับผม กดคลายล็อกนะครับ นะครับ คลายล็อกเสร็จนะครับผมเราก็สามารถขับ ได้เหมือนเดิมครับผม ฟังก์ชันต่อมานะครับผมเรามาดูระบบความปลอดภัยนะครับผมตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผม นะครับรถล็อกอยู่นะครับผม เกิดการแงะแงะนะครับผมเมื่อถูกการแงะแงะแล้วนะครับผม ปุ่มสตาร์ทนะครับผมกดแล้วนะครับไฟไม่ขึ้นนะครับไฟไม่จ่ายนะครับผม ลองเหยียบเบรกสตาร์ทดูครับผม เหยียบเบรกสตาร์ทสัญญาณทำงานนะครับผม สัญญาณการขโมยทำงานนะครับผมวิธีการ ที่จะสตาร์ทได้นะครับผม เราต้องคลายล็อกจากที่รีโมทนะครับผม เราจะคลายล็อกจากที่รีโมทนะครับ จะคลายล็อกที่รีโมทครับผม กดคลายล็อกแล้วนะครับผม อันนี้เราจะลองเหยียบเบรกสตาร์ทดูครับผม เหยียบเบรกนะครับกดสตาร์ท อันนี้รถทำการสตาร์ทแล้วนะครับผมสามารถขับต่อได้ครับผม